ฮันซี่ฟลิกตอบนักข่าวเมื่อถูกถามถึงการหายไปของลามินยามาลก่อนเกมว่าเรามีแรดฟอร์ดแล้ว และในเกมนี้แรดฟอร์ดก็ไม่ทำให้ฮันซี่ฟลิกผิดหวังเขาเหมาคนเดียว 2 ประตูพาบาร์เซโลนาชนะนิวคาสเซิล2-1 โดยนี่เป็นประตูแรกของแรดฟอร์ดในเกมอย่างเป็นทางการให้กับบาร์เซโลนาแรดฟอร์ดมาโขกประตูแรกของเขาในนาทีที่ 58 และลูกที่ 2 ในนาทีที่ 67 ด้วยลูกยิงเต็มข้อบอลเช็ดคานบนเข้าไปอย่างสวยงามขนาดโจนกาเซียผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนายังต้องตกตะลึงกับประตูนี้ หลังจบเกมฮันซี่ฟลิกบอกว่า ผมไม่รู้สึกประหลาดใจเลย เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ผมเห็นมาตลอดในการฝึกซ้อม และตอนนี้เราก็มีนักเตะแบบเขาอยู่ในทีม แอนโทนีกอร์ดอนให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าวันไหนที่มาคัสแรดฟอร์ดเล่นได้ฟอร์มที่ดีที่สุด เขาก็คือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ส่วนโจโคก็กล่าวชื่นชมว่า เมื่อเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เขาสามารถเล่นได้กับทุกทีมในโลก ในเกมนี้แรดฟอร์ดทำสถิติเป็นอันดับหนึ่งของบาร์เซโลนา โดยคืนนี้เขายิงไปทั้งหมด 6 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ 10 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่าน 5 ครั้ง แล้วก็แย่งบอลกลับมาได้ 6 ครั้ง เขากลายเป็นนักเตะของบาร์ซ่าคนแรกที่ทำสถิติในถ้วย UCL นับตั้งแต่ที่เมสซี่ทำได้ในปี 2015 เรียกได้ว่าตอนนี้เขากำลังเฉิดฉายอย่างแท้จริง